สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมดีดี Tv นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับภูมินะครับ วันนี้ภูมิจะไปแบ่งปันความรู้ทุกคนนะฮะกับวิธีใช้ FL Studio นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ทำบีทนะฮะทำเสียงดนตรีนั่นเองนะครับ วันนี้ภูมิจะมาสอน trick ง่ายๆเลยนะครับ ในการทำเสียง loop กลองนะฮะจังหวะกลองนั่นเองนะครับ เราไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่หน้าโปรแกรมของ FL Studio แล้วนะครับหน้าหน้าโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้
นะครับเนี่ยเข้ามาอยู่ในโปรแกรมแล้วนะครับ ง่ายๆเลยครับ เราต้องมาปรับความเร็วของวิดีโอก่อนนะครับ มาตรงนี้เลยที่เป็นตัวเลขนะฮะจุดอัดแดงๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราสามารถเอาเมาส์คลิกซ้ายแล้วก็เลื่อนลงมาได้เลยนะครับเนี่ยเราก็จะเอาประมาณสัก เก้าสิบหก ก็แล้วกันนะ เก้าสิบหก ก็ได้นะ แปดสิบหก ก็แล้วกันนะ เป็นช่วงกลางๆพอดีนะครับ เป็นดนตรีประมาณอ่า อาร์ แอนด์ บี แล้วก็ฮิปฮอปประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาที่ layer ตรงนี้นะครับ กดบวกตรงนี้เลยนะ มันจะเป็นตัวสร้าง layer ขึ้นมานะ เราก็พิมพ์ชื่อให้เขาหน่อย เราจะพิมพ์ชื่อว่าเดี๋ยวเปลี่ยนภาษานิดนึง เป็นกลองแล้วกันนะวันนี้ เพราะวันนี้เราจะมาทำจังหวะกลองกันนะนะครับ นะฮะ มันก็จะมี layer ตรงนี้นะฮะเป็นชื่อกลองที่เราพิมพ์ไว้เมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็มาจุดตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเครื่องมือนะฮะ ตรงนี้เป็น View Channel นะครับ ที่เราจะสร้างเสียงกลองจังหวะเข้าไป เราก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับสำหรับโปรแกรมอื่นที่เป็นเวอร์ชันอื่นก็ส่วนมากรูปโชว์ตัวนี้เครื่องมือมันก็จะเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะกดเสร็จแล้วเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับนะก็มีคลิก มีเสียง clap เสียงตบมือนั่นเองครับเสียงกลองที่โปรแกรมเขาจัดมาให้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนเสียงได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีก่อนนะว่าเนี่ยก็จะมีเสียงกลองด้านข้างด้วย เราจะมาสอนวิธีก่อนนะว่าเราจะทำเสียงกลองให้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ อันนี้เสียงคลิกก็คือเสียงกระเดื่องนั่นเองครับตรงนี้ แล้วเราก็กดไป ตึบ โต๊ะนะฮะเดี๋ยวนะตึบโต๊ะเนี่ยตึบโต๊ะ ตึบตึบโต๊ะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ กดตามภูมิเลยก็ได้นะครับ จังหวะก็จะเหมือนกัน นี่กดไป นี่แล้วกดนะเรากด spacebar ฟังดูอย่างนี้นะโอเค ถ้าเราถ้าเราชอบแบบนี้ ถ้าเราชอบประมาณนี้เราก็โอเค เราก็ใช้เสียงนี้ได้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงพวก hi-hat เสียงอะไรนะฮะ เอาไว้เดี๋ยวภูมิจะใส่ให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ยฮะก็มีเสียงกลองให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะนะเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่เลย เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยให้เรากดตรงนี้นะ นี่ตรงแพ็คมันนะฮะ แล้วก็กดที่เสียง drum นะครับ เสียงกลองนั่นเอง อีกทีนะ แล้วก็มาตรงเสียงคลิก นี่ คลิกเสียงกระเดื่องนั่นเองนะฮะ เสียงกระเดื่องตุบๆแต่นะ เราสามารถเลือกได้นะ มีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวนะมันจะมีอยู่เสียงหนึ่งผมก็อ่า เสียงนี้แล้วกันนะ เอาให้เราเข้าใจง่ายๆก่อนนะ สามารถลากมาวางตรงนี้ได้เลย แล้วเสียงกระเดื่องของเราก็จะเปลี่ยนไปทันทีนะ ก็ก็กด นะ เดี๋ยวเสียง เสียง clap นะเสียงเป็นเสียงตบมือนะเราจะใส่เป็นเสียง snare ก็ได้นะเหมือนกลองชุดธรรมดาของเราเสียงนี้แล้วกันนะเอาง่ายๆเลยไม่ต้องเลือกเสียงอะไรมากเดี๋ยวคลิปจะยาว อ่ากดแล้วก็ใส่เสร็จแล้วก็เราก็กด spacebar ฟังดู ก็ประมาณนี้ฮะจังหวะมันก็เกิดขึ้นละ ง่ายๆเลย นี่ประมาณนี้เสร็จแล้วกดออกครับ มาตรง layer ตรงนี้นะฮะนี่เราก็ได้เสียงกลองมาแล้วเราก็มาคลิกป้ายตรงที่เราจะเขียนงานเลยนี่ฮะจะมีช่องแบบนี้ขึ้นมาเราสามารถยืดเพิ่มได้แต่ว่าดนตรีที่เราเขียนมาก็ ประมาณนี้ฮะเราก็โอเคเอาให้ตรง ปรับ ปั๊บให้ตรง อ่านี่เราก็ได้มาแล้วครับ layer หนึ่งเสียงกลองนะฮะง่ายๆเลย อ่าคราวนี้เราจะฟังตรงนี้นะฟังพื้นที่เราเขียนลงไปก็กด ฟังได้ เห็นไหมครับเราก็ได้เสียงกลองที่เราทำมาเป็นจังหวะละ แล้วคราวนี้นะฮะการเพิ่มอย่างมันก็ต้องมี intro แล้วก็มี hook นะฮะแล้วก็มีเสียงกลองเพิ่มขึ้นมาให้มันมีหลากหลายแล้วก็มาที่ช่องเดิมนี่แหละครับแต่ว่า นะฮะ มันก็จะสามารถใส่ snare ใส่อะไรไปได้แต่ว่าคือเราจะให้มันเป็นคนละช่องกันนะเราต้องถ้าถ้าจะให้เป็นคนละช่องกันเราต้องเปลี่ยนนะถ้าเกิดเรากดเหมือนเดิมมันก็จะมาเหมือนเดิม มันก็จะมาเสียงทั้งหนึ่ง สองช่องช่อง layer หนึ่งและสองมันก็จะเหมือนกัน อ่ะแล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมเลยครับเพิ่ม layer เป็น layer สองแล้วก็พิมพ์กองแล้วก็ กองสองแล้วกันครับง่ายๆเลยนะ โอเคแล้วกดเนี้ยมีสอง layer ละ เราจะมาสร้าง layer สองก็คือกดมาเหมือนเดิมเลยครับเข้ามาช่องเดิม นะกดเข้ามาช่องเดิมแล้วก็เขียนกลองแบบเดิมเลยครับ เขียนกลองแบบที่เราเขียนครั้งแรกเลยนะครับเขียนตรงเดิมเลยครับเสียงกลองเสียงเดิมเขียนทับลงไปเลยครับเพราะว่าเราได้แยก layer มาแล้ว นี่เลยเสียงตึบตึบ เนี่ยตึบโต๊ะตึบตึบโต๊ะของเรานี่แหละ นะสามารถเขียนตามได้หรือว่าใครมีไอเดียกลองแบบใหม่แล้วก็สามารถได้แต่เราจะเพิ่ม hat เข้าไปฮะ นี่ตรงนี้เลย เพิ่มเข้าไปอ่าเดี๋ยวฟังดูก่อน อ่าพอฟังดูแล้วเรารู้จังหวะแล้วประมาณนี้แล้วนะเดี๋ยวเราจะกดฟังเฉพาะในช่องนี้นะ เออกดฟังเฉพาะในช่องนี้เราจะไม่ฟังข้างนอก อ่ะกดไปเว้นว่าง ประมาณนี้ สำหรับคนที่เล่นกลองเป็นนะครับก็จะง่ายขึ้นนะจะง่ายกว่านี้เยอะเลย นะ อ่าประมาณนี้เลย โอเค อันนี้นะครับประมาณถ้าเราจะคลิกนะฮะคลิกซ้ายคือเลือกคลิกขวาคือลบนะ ถ้าคลิกขวามันก็จะหายไปเลยนะครับทุกคนต้องระวังดีๆ โอเค เป็นไงฮะนี่ เรากด space bar ฟังแล้วเราก็จะได้ loop กลองที่ มีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมานะกดออกเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็ ไปกด ตรง นี้อ่าแล้วก็กดเลขสองแล้วก็มาวางครับต่อกันเลย วางต่อกัน นี่เราจะรู้ได้ไงว่าเราวางต่อกันแล้ว smooth หรือยังนะว่ามันชิดกันหรือยังนะเราเข้ามานี่ย่อตรงนี้ลง มันจะขยาย layer เพลงของเรามากขึ้นแล้วเราก็เลื่อนไปตรงรอยต่อนะครับทุกคน นี่เห็นไหมรอยต่อมันก็จะเลยขึ้นมาเนี่ยเราเอาให้ตรงเลขสามแล้วกันให้ขีดมันพอดี มันก็เป็นห้องจังหวะที่เขาขีดมาให้นะครับ นี่เราก็แปะมา ปั๊บ นี่แค่นี้กลองมันก็ smooth แล้วครับ ตรงละ ปั๊บเราก็เลื่อนเหมือนเดิม เลื่อนเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็ค่อยมากด spacebar ฟังดูนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เราก็จะมีกลองสองช่วง นี่มีช่วงแรกก่อน ตึ๊บ เติม เติม เอาช่องส่งนิดนึง ปึ๊บ อ่า แล้วก็จะมีเสียงเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้เลย เห็นไหมครับทุกคน ง่ายๆประมาณนี้เลย สำหรับใครนะที่ อ่า สนใจในการทำดนตรีอยู่บอกเลยว่า เริ่มต้นประมาณนี้ได้เลยนะครับ
เอาละฮะก็จบไปนะสำหรับการใช้โปรแกรม FL studio ยี่สิบ นะฮะในการทำเสียงบีทกลองเสียงจังหวะกลองนั่นเองนะฮะเอาไว้ อี พี หน้าผมจะมาสอนนะฮะวิธีใส่เสียงดนตรีอ่าพวกเปียโนหรือว่ากีตาร์นะฮะเสียงดนตรีเอฟเฟกต์ต่างๆนะที่ทำให้เพลงสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะฮะก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ภูมิด้วยนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ภูมิด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ อี พี หน้าพบกันใหม่วันนี้มุมดีๆลาไปก่อนสวัสดีครับ